เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะเอาขนมในมือผมเนี่ยไปแจกให้กับคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อยากให้ทุกคนได้กินขนมของผมนะ อยากให้ทุกคนได้ชิมขนมของผมนะครับ ว่ามันอร่อยตูมตามระเบิดในปากกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับคือข้อดีของระเบิดตัวนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะไม่ขึ้นนะว่า เอ้ยเราเราอยู่ใกล้ระเบิดแค่ไหน เออ แบบมันจะไม่เห็นนะว่าแบบมันเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่ารัศมีระเบิดไหมมันจะไม่ขึ้นเลยนะ เนี่ยดูดิดูดิ เห็นไหม จริงๆมันต้องขึ้นเนาะ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห จัดไปครับคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยจะเข้าไปแจกจ่ายขนม <laughs> ให้กับคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับโอเค หลักๆไม่มีอะไรมากคลิปนี้นะครับปาระเบิด จบ จริง ปาระเบิดแค่นั้นแหละจบนะครับ จบจริงๆนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆ หลักๆมีแค่นี้นะครับปาระเบิดแค่นั้นครับ จบจริงๆ แต่เล่นด่านนี้ไม่ค่อย work มั้งเนี่ยดูแล้วดูจากทรงแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับ ผมต้องตายแล้วล่ะ โอเค ตายไปเลย <laughs> คือจริงๆเนี่ยผมพยายามหาห้องที่มันแบบว่าเปิดระเบิดนะ แต่ว่ามันหาไม่ได้เลยอะตอนเนี้ยต้องทำยังไงดีอะ ก็เลยได้ห้องนี้แทนนะนะ สวัสดีบรรลุน นี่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 มันต้องหาจุดที่มันสามารถปาได้ครับปาไปเลยปาไปเลย <laughs> โอ้โห เนี่ยเบิ้ลเบิ้ลเลยแบบเนี้ยเบิ้ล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 เลยนะแบบเนี้ย แบบเนี้ยเบิ้ลเลย โอ้โหงานเข้ากูละยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายหรอกนะเป็นไง ได้ผลไหมอ้าว หลักๆผมก็ไม่ได้จะมาใช้ปืนแบบว่าในการฆ่าศัตรูอยู่แล้วนะ คือเราต้องใช้ระเบิดนั่นแหละในการฆ่าศัตรูนะครับ มาดิไม่เป็นไรนี่พอถึงจุด ไม่ได้ละไม่ได้การละนานี่ อ่ะปาระเบิดไปครับ ได้ไหมดูดิจะได้ป่ะโอ้โหยังได้เป็นไง คือ หลักๆเนี่ยเขาจะไม่เห็นระเบิดของเราหรอกมันเขาจะไม่เห็นแหละ มันจะไม่เห็นเขาเรียกว่าไงรัศมีป่ะ ยังไม่ ไม่รู้แหละเอาว่ามันจะไม่เห็นนะครับมันจะไม่เห็นระเบิดเราหรอก คือเอาง่ายๆต้องดูด้วยตาเปล่าเลย อุ้ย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 มันมีเล่นโยก เนี่ยเนี่ยมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นแบบว่าเราอยู่ ในระยะไหนอะไรเงี้ยเออมันจะไม่ขึ้นหรอกนะครับผมมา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  ก็ยิงไปด้วยเนาะ จะปาระเบิดอย่างเดียวมันก็ ไม่ work <laughs> จะปาระเบิดอย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่นะครับ เดี๋ยวดูดิว่าคลิปนี้ผมจะ ได้ระเบิด กี่ตัวนะครับผมได้ระเบิดกี่ตัว ปาไป ผมว่าผมน่าจะเอาปาระเบิดไกลมาด้วยก็ดีนะโอ้โหมันมีคนรู้ตัวเว้ยไอคนที่ยิงผมแม่งรู้ตัวดูเดี๋ยวนะ แม่งรู้ตัวว่าผมปาระเบิดมา เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ระเบิดกี่ตัวนะครับผม ไม่ได้นับซะด้วยดิ ให้คนดูนับแทนละกัน เดี๋ยวนับ เดี๋ยวดูว่าภายในคลิปเนี้ยเออผมจะได้ระเบิดกี่ตัวนะครับเดี๋ยวให้คนดูช่วยนับเนาะเออช่วยกันนับหน่อยนะครับผม แหม มันเป็นการแบบ ตั้งใจปาระเบิดมากผม ปา ขอบึ้มสักลูกดิ รอรอไม่ได้นะต้องเพื่อนเก็บก่อนนะโอ้โห ผมว่าต้องไปเล่นอ่าด่าวระเบิด <laughs> ลองไหม ดูดิว่าด่าวระเบิดผมจะสามารถคิวใครได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาด่านลักวิวแล้วกันเพราะว่าผมระเบิดสูตรด่านลักวิวเป็นนะและฉายาที่ผมจะใช้นะครับแน่นอนนะครับว่าการเล่น ด่านลักวิวและจะปาระเบิดสูตรต้องใช้ฉายานี้นะครับในการปาระเบิดสูตรเนาะมันน่าจะแบบดีที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดแล้วล่ะนะครับอีกฉายานึงจะเล่นเป็นอะไรดี ผมจะเล่นปืนแยกคู่งั้นผมขออนุญาตใส่ลั่นละกันนะครับ ขออนุญาตใส่ลั่นละกันคลิปนี้ก็เนาะจะเป็นการปาระเบิด <laughs> หลักๆไม่ปาระเบิดจริงๆไม่มีอะไรมากมาย โอเคมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมว่าผมลืมการปาระเบิดสูตรไปแล้วอ่ะคนดู <laughs> เฮ้ยผมลืมอ่ะแป๊บนึงนะเฮ้ยลืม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 จริงลืมจริงอย่างนี้ปะวะเอาไป ปาไปครับไม่รู้ละช่างแม่งดูดิว่าผมจะได้ระเบิดไหมนะครับไม่ได้ว่ะแม่งได้ก็แปลกละโอ้ยทำไมที่หนึ่งทีมอุ้ยไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมีสองซอมบี้มานะครับ ลองเล่นไปก่อนดูก่อนว่า สถานการณ์มันอาจจะโอ้ เป็นไง เป็นไงโอ้ ผมคิดถูกไหมที่มาเล่นดาวระเบิดเนี่ย <laughs> คิดถูกเนาะ โอ้เป็นไง เออเอาดิเอาท่านเอเพื่อนอยู่วะ เฮ้ยใครเล่นระเบิดเออบ้าจริง แม่งเลย เกือบตาย เออโดนลูดได้เลยนะเมื่อกี้แต่ว่า ก็อย่างว่านะครับทีมงานดีนะครับ ก็ชนะเลยนะครับเป็นไงโอ้ได้ด้วยนะครับเป็นไงล่ะครับโอ้โห คิดไม่ผิดจริงๆนะครับที่ผม เข้ามาอ่าปาระเบิดสูตรแบบนี้โอเคพี่พี่ปาเลย โอเคเดี๋ยวผมปาที่หลังแล้วกันนะ ผมก็จำหลักๆก็จำได้แค่นี้แหละ <laughs> ลืมไปหมดแล้วนะครับผมไม่ได้เก่งดาบระเบิดไงอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ โอ้เพื่อนเข้าชั้นเอแล้วไอเราก็ลืมดูเลย เข้ายังวะยังหรอก เป็นไงเป็นไง โอ้โหระเบิดโคตรเกรียนระเบิดโคตรเกรียนสุดยอดบีบีบีบักบีบักตัวหนึ่งบีบักตัวหนึ่งเพื่อน love บีบักตัวหนึ่งเพื่อน love มีเอ้าโอ้โหมีมีมี อ่าแป๊บนึงนะ โอเควางระเบิดเลย
Bomb has been planted.
สุดยอดเยี่ยมยอดกระเทียมดองนี่ครับผม headshot you know ก็มาเลยนะครับ ปาไปปาไปอ่ะปาไป เออปาไปเลยปาไปเลย
Headshot.
โอเค headshot you know อืมนี่นี่เดี๋ยวผมปาแบบนี้บ้างดีกว่าคนดู เผื่อมันได้เผื่อมันได้เผื่อมันได้ ปาไปปาไป แป๊บนึงนะบ้านเราโดนป่ะปะ โอ้ไม่ได้ป่ะเอบนไม่ได้โอ้โหรอบนี้ไม่ได้เลยเลยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Double kill. Headshot.
อืม เกือบโดนเพราะหนุ่มคนนี้กระทืบซะแล้ว
Chain killer.
โอเคเหลือตัวเดียวนะครับ โอเค เอ้ยเดี๋ยว กูนึกว่า ผมนึกว่าเพื่อนยิงได้ไปตอนแรก <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรครับสวยแล้วสวยแล้วแล้วผมก็ลืมไปแล้วนะว่าระเบิดนี้ผมได้มาจากไหนเนี่ย ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะไอ้ไอ้ระเบิดเนี่ย แต่เอามาเล่นใหม่นี่มันก็ฮาเหมือนกันนะมันก็เกรียนดีเหมือนกันวะ โอ้โหดี
Headshot.
เฮ้ยจบเลยกูไม่น่ารีบโดดลงมาเลย เฮ้ยแบ่งแบ่งให้ผมบ้างเฮ้ย เฮ้ย
Red team win.
โอ้จบเลยโอเคนะครับ มาเล่นดาบระเบิดก็ใช้ได้ผลเลยนะครับใช้ได้ดีเลยเหมาะเลยนะครับที่จะแบบว่าเฮ้ยเล่นแบบว่าปาระเบิดสูตรเนี่ยโอ้โหเหมาะเลยใช่ไหมครับเห็นไหมเออดีนะครับดีคือมันไม่เห็นอยู่แล้วไงว่าแบบมันไม่ขึ้นรัศมีระเบิดอะเจ๋งมากเลยนะครับระเบิดเกียน <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นห้อง เดนแมทนะครับผม <laughs> ก็ จริงๆก็ว่าจะปาดาวระเบิดต่อละ
Protection.
ขี้เกียจไอ้นี่ไปหาห้องใหม่แล้วนะครับเล่นห้องเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าห้องเดิมมัน คนมันรู้รู้กลิ่นผมแล้วนะครับรู้กลิ่นผมแล้วเอ๊ะไม่เห็นระเบิดข้าเหรอ เฮ้ยโดนนะโดนนะเมื่อกี้โดนนะโดนนะ โอ้เมื่อกี้ก็โดนนะครับโอ้ย ผมว่าผมไม่น่าจะได้ ได้คิวโอ้โหของเกียนใจเย็นพี่ แล้วพวกพี่โหดกันแบบนี้เอ๊ะนายนายถอยได้ดิโหแป๊บนึงแป๊บนึง ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย โดนโดนโดนนะปะ แม่งยังโดนเลย นะใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ ขอสักคิว ขอสักคิวเถอะ ไม่เห็นเลย เล่นผิดด่านแล้วบ้างแต่ผม โดนไหมเหมือนจะโดนนะ ไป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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยตัวหลักเข้าแป๊บนึงขอคิวตัวนี้ก่อนเออ ไหนวะ นี่แน่ <laughs> แมงบาเลตเฉียวหัวกูเลยวะ อืม เฮ้ยโอ้โหกูตาย เออ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออเป็นไง เออถึงมันจะระเบิดธรรมดาแบบว่าไม่ได้เหมือนพวกโป่งน้ำแต่ความเกรียนของมันยังมีอยู่นะครับผม ยังใช้ได้นะบอกเลย โอ้โหกูยังได้เหรอ เสร็จ เฮ้ยไปไล่ตุ๋ยดีกว่า นี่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 ตุ๋ยได้ตุ๋ยได้ นี่ไล่ตุ๋ยแม่หมดเลย จากพวกนี้เนี่ย เย้ แม่งเป็นพวกอันตรายเออ ตุ๋ยแม่หมด ตุ๋ยหมดเลย ตุ๋ยแม่หมดเลยเอา ตายหมดแล้วเหรอ เกมก็ใกล้จะจบแล้วนะแหม ขี้เกียจมาปาระเบิดแล้วอยากยิงบ้างละ <laughs> เดินได้ทั่วครับเดินได้ทั่ว เช็คหน้าเช็คหลังให้ดี นี่ headshot you know <laughs> เฮ้ยใจเย็นตาใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นของแบบนี้มันต้องใจเย็นเนี่ยผม มาค่อยๆเล่นไปเดินได้ทั่วครับเดินได้ทั่วโอ้โหงานเข้างานเข้าเอาปั๊มเลือดให้เพื่อนอีกโอ้ยกูไม่ได้ใจบุญขนาดนั้น <laughs> กูไม่ได้ใจดีขนาดนั้น ตอนเนี้ยเออ อืมเป็นไง อืมเจน headshot you know เอ เค มันก็ดีนะ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะยิงปอมออกไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นปืนที่ยิงง่ายอยู่นะ เนี่ยอุ้ยอุ้ยหัวหัวอุ้ยโอ้โหกูมาตายอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ บอกเลยว่าโอ้โหยิงมันมากนะครับ เอ เค บอมนะฮะถึงแบบว่าเราจะยิงบอมออกไปแล้วนะแต่ว่ายิงธรรมดาแม่งก็โอ้โหมันเนี่ยโอเคผมก็คลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมเราติดตามกันได้เลย
The feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm